สวัสดีค่ะซินดี้ค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการพระคำในใจ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของบุคคลต่างๆ หลากหลายอาชีพ ที่ยึดพระคำของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต โดยแต่ละท่านมีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าติดตามมากมายค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นนักธุรกิจสาวค่ะ ทั้งๆที่เธอเพิ่งเรียนจบ แต่อะไรทำให้เธอตัดสินใจมาเปิดธุรกิจเป็นของตัวเอง และพระเจ้ามีส่วนยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วให้เรามาพบกับเรื่องราวและพระคำในใจของคุณศิรพร วุฒิเศรษฐกิจ หรือพี่เอมมี่กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอมมี่
สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันพี่เอมมี่ทำอะไรอยู่บ้างคะทั้งงานส่วนตัวแล้วก็งานรับใช้
ค่ะถ้าเป็น งานรับใช้เนี่ย ถ้าอยู่ที่โบสถ์จะรับใช้ในด้านดนตรีแล้วก็เป็นครูสอนระวีแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย กำลังศึกษาที่โรงเรียนพระคริสตธรรมอยู่ก็จะต้องออกไปฝึกงานที่คริสตจักรสะพานเหลืองคลองตันซึ่งก็จะรับใช้ในด้านต่างๆตามที่หัวหน้างานได้ บอกให้ทำนะคะแล้วก็ปัจจุบันเป็นเลขานุการของคณะกรรมการอนุชนคริสตจักรเขตกลางภาค7ด้วยค่ะแล้วก็ส่วนงานปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเพสต็อปเปอร์จำกัดซึ่งเป็นบริษัทกำจัดแมลงที่รับทำทั่วประเทศไทยค่ะ
แล้วพี่เอมมี่จบอะไรด้านเกี่ยวกับกำจัดแมลงมาหรือเปล่าคะถึงได้มาทำงานตรงนี้ได้
จริงๆไม่เกี่ยวเลยนะคะ ตอนปริญญาตรีเนี่ยจบบริหารธุรกิจระหว่างประเทศที่ สหรัฐอเมริกาแล้วก็ จบปริญญาโทด้านบริหารเอกกลยุทธ์ที่ประเทศเกาหลีซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวเลยแต่พระเจ้าก็ นำให้เรามาทำในด้านนี้ค่ะ
ค่ะแล้วพระเจ้ามีส่วนนำมายังไงอะคะ
พระเจ้ามีส่วนมากเพราะจริงๆในช่วงที่จบมาใหม่ๆเนี่ยก็ มีความฝันเหมือนทั่วไปนะคะคืออยากจะเป็นสาวออฟฟิศสวยๆเดินอยู่แถวสีลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่พระเจ้านำก็คือพระเจ้าไม่ให้ในสิ่งนั้น เราพยายามสมัครงานพยายามขวนขวายหางานด้วยตัวเองนะแต่ว่า พระเจ้าก็ปิดทางทุกทางแล้วก็สิ่งที่พระเจ้าเปิดก็คือสิ่งนี้ก็คือมี คนแนะนำ น้ำยาตัวนี้เข้ามาแล้วก็แนะนำว่า มันดีนะเราก็ลองใช้ดูแล้วก็พิสูจน์ว่ามันโอเคจริงๆเราก็เลย รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะ ก้าวออกมาจากสิ่งที่เราคิด แล้วก็ทำตามพระเจ้าคือเราอธิษฐานแล้วก็พระเจ้าก็นำค่ะ
พี่เอมมี่มารู้จักพระเจ้าได้ยังไงคะ
ค่ะจริงๆเกิดในครอบครัวคริสเตียนนะคะพ่อแม่ก็ รับใช้ในคริสตจักรคุณแม่เป็นครูระวีเนาะแล้วก็คุณพ่อเนี่ยเป็นผู้ปกครองในคริสตจักรก็เลย ตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยก็จะคลุกคลีอยู่ใน วงการคริสเตียนแล้วก็คลุกคลีอยู่กับการรับใช้ในคริสตจักรก็เลย จริงๆเรียกว่าเป็นความเคยชินนะคะที่เรา อยู่ในคริสตจักรถามว่าเด็กๆตั้งแต่เล็กจนโตถามว่ารู้จักกับพระเจ้าจริงๆไหม ก็ รู้จัก เรียกว่ารู้จักในสมองดีกว่านะคะเพราะว่าเราเรียนระวีเนาะครูระวีก็จะปลูกฝังเราให้
อืม
เราทำอย่างนู้นให้เรารับใช้ให้เรามานมัสการที่โบสถ์ให้เรา ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคริสเตียนทั่วไปนะคะ
ค่ะ
ก็คือสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ปลูกฝังเรามาแต่ว่าจุดที่กลับใจจริงๆเนี่ยก็คือเป็น จุดตอนที่เรียนปริญญาโทที่ได้เจอกับ พี่น้องคริสเตียนที่เขามีประสบการณ์กับพระเจ้า
อืม
ที่แตกต่างจากเราเขา ได้รู้จักกับพระเจ้าเป็นคริสเตียนคนเดียวในครอบครัว แล้วเราก็รู้สึกว่า แล้วเราล่ะเรารู้จักกับพระเจ้าขนาดไหนเราได้มีประสบการณ์เราได้สัมผัสกับพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนซึ่ง เรารู้สึกว่าเราขาดตรงนี้แล้วเราก็ รู้สึกว่าที่ผ่านมาเรากลับเป็นคริสเตียนที่ดูดีมากแต่ว่าเราไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าเลยจริงๆก็เลย จุดนั้นเป็นจุดที่เราได้มีโอกาสกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับใจ ได้คุยกับพระเจ้าว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเรา เหมือนกับเราเสแสร้งกับพระเจ้าที่ผ่านมาเราเหมือนกับเราไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าจริงๆแต่ว่าเราทำเหมือนกับเรารู้จักกับพระเจ้า ซึ่งนั่นก็เป็นจุดที่เปลี่ยนชีวิตนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับคริสเตียนทั่วไปที่โอเคมีประสบการณ์กับพระเจ้ากลับใจแล้วก็รับบัพติศมาหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าชีวิตของเอมมี่คือ ย้อนหลัง คือรับบัพติศมาก่อนแล้วถึงจะรู้จักกับพระเจ้าจริงๆค่ะ
ข้อพระคำในใจของพี่เอมี่มาจาก พระธรรมข้อไหนคะแล้วก็พระธรรมข้อนี้เนี่ยมีส่วนในการดำเนินชีวิตยังไงบ้าง
ค่ะ ก็จริงๆพระธรรมตอนนี้เป็นพระธรรมที่สามารถท่องได้ก่อนพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ16นะคะเป็น พระธรรม1เปโตรบทที่5ข้อที่7ก็คือจงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายนะคะพระคำตอนนี้ก็ เป็นข้อหนึ่งที่เราฟังแล้วรู้สึกว่าอบอุ่น นะคะเพราะว่ามี คนคนหนึ่งมีพระเจ้าที่คอยห่วงใยเรานะคะไม่ใช่แค่ว่าเราดำเนินชีวิตแต่ละวันดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆตัวคนเดียวนะคะจริงๆเป็นลูกคนเดียวนะคะแต่ว่าเราก็รู้ว่ามีพระเจ้าคอยห่วงใยเราอยู่โดยเฉพาะช่วงที่ เอมมี่ได้ไปเรียนอยู่เมืองนอกนะคะก็ไปคนเดียวมาตลอดแล้วก็ยิ่งตอนนี้ก็เปิดบริษัท ก็เปิดเองอีกนะคะก็หลายสิ่งหลายอย่าง ชีวิตก็รู้สึกว่ามันขาดความมั่นคงหลายครั้งเวลาเราเล่าให้คนอื่นก็รู้สึกว่าชีวิตมัน ราบรื่นนะเราไปอย่างนี้หุยเก่งจังแล้วก็ สามารถผ่านมันมาได้แต่ว่าขั้นตอนระหว่างการที่เราจะผ่านแต่ละขั้นตอนตรงนั้นมาเนี่ยก็ ค่อนข้างจะ ยากลำบากก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นอุปสรรคเหมือนกันซึ่งพระคำตอนนี้ ก็บอกเราว่าพระเจ้าทรงห่วงใยเราไม่ต้องกระวนกระวายเราไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่เหนือทุกสิ่งที่เราทำอยู่ถ้าเกิดเราเชื่อวางใจในพระเจ้า ค่ะก็จริงๆก็ขอบคุณพระเจ้าด้วยคิดว่าเป็นหนึ่งในแผนการของพระเจ้าที่พระเจ้านำให้มา เปิดธุรกิจของตัวเองซึ่งทำให้เรามีเวลาสามารถจัดการเวลาได้เอง ซึ่งหนึ่งเรามีเวลาและที่จะทำตรงนี้แต่สิ่งที่จุดประกายให้เอมมี่มา เลือกเรียนพระคริสตธรรมเนี่ยเพราะว่ามีผู้รับใช้ท่านหนึ่ง ระหว่างค่ายค่ายหนึ่งนะคะเขาก็เดินมาหาเราแล้วก็บอกว่า พระเจ้าเรียกให้เอมมี่เป็นคนที่ สอนคนนะ
อืม
พระเจ้าเรียกให้เอมมี่ รับใช้ในด้านการสอนแต่ว่าเอมมี่ยังขาดอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งคำถามที่อาจารย์ทิ้งไว้นั่นแหละทำให้เอมมี่ต้องกลับมาอธิษฐานว่า สิ่งนั้นคืออะไร
อืม
แล้วเมื่อเราลองมาคิดดูแล้วเนี่ยก็ เรารู้ว่าเราขาดความรู้ ด้านพระคัมภีร์เพราะว่าไม่เคยเรียนสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่เราใช้หนุนใจน้องๆสิ่งที่เราใช้สอนน้องๆคือประสบการณ์ทั้งนั้น แต่ว่าหลายครั้งที่เราไม่ได้กลับไปในพระคัมภีร์หลายครั้งเราไม่ได้แน่นในตรงนั้นก็เลยรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องมาเรียน ประกอบกับที่เล่าไปเมื่อกี้ว่าเป็นช่วงที่กลับใจช่วงที่เอมมี่กลับใจตอนปริญญาโท จุดนั้นทำให้เอมมี่รู้สึกว่าอยากจะรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้น เพราะฉะนั้นจุดประสงค์หลักเลยในการที่มาเรียนพระคริสตธรรมเนี่ยก็คือ อยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็สิ่งที่จะเสริม ตรงนั้นไปอีกก็คือเราจะรับใช้พระเจ้าได้มากขึ้นแล้วก็มีคุณภาพมากขึ้น ถวายเกียรติพระเจ้ามากขึ้น
ขอบคุณพี่เอมี่มากเลยนะคะสำหรับข้อพระคำดีๆแล้วก็คำแบ่งปันในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ เวลาเอมี่มองย้อนกลับไปในชีวิตเอมี่จะเหมือนจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ ที่แต่ละเหตุการณ์ในชีวิตเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆที่พระเจ้าคอยเติมเต็มและทุกครั้งที่มองไปเราได้เห็นภาพที่สวยงามขึ้นในชีวิตของเรา นะคะ สิ่งที่พระเจ้านำในชีวิตของเอมี่พระเจ้า ล้วนแต่ให้สิ่งที่ดีถึงแม้ในเวลานั้น มันจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าให้เมื่อเรามองย้อนกลับไปมันเป็นสิ่งที่ดีเลิศจริงๆที่พระเจ้าให้
เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะกังวลต่อสิ่งต่างๆได้ แต่พระเจ้าบอกว่าให้เราละทุกอย่างไว้กับพระองค์ และพระองค์จะทรงดูแลเอง แล้วกลับมาพบกับรายการพระคำในใจ รายการที่จะนำเอาข้อพระคัมภีร์ดีๆ กับแขกรับเชิญที่น่าสนใจ มาหนุนใจคุณผู้ชมให้มีกำลังก้าวต่อไปได้ใหม่ แล้วพบกันใหม่ทุกวันพฤหัสบดี สามารถรับชมรายการได้ที่ thai.cgntv.net หรือใน YouTube ก็สามารถชมได้เพียงพิมพ์คำว่าพระคำในใจ สำหรับวันนี้ซินดี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อะไรทำให้พี่ซองตัดสินใจไปเรียนพระคัมภีร์ที่อินเดียคะ ทั้งๆที่มันก็มีหลายที่ให้เลือกได้